คนอื่นอาจจะมองว่าโอ้โฮมีทุกอย่างแล้วแต่จริงๆนั่นคือเป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมาภายนอกน่ะคือไม่ได้มาอยู่กับตัวเราแล้วก็ไม่ได้มาอยู่กับความคิดของเราว่าจริงๆแล้วในชีวิตประจำวันเราเจออะไรบ้างหรือในครอบครัวเราเจออะไรบ้างเราเป็นทุกข์ที่ตรงไหน ก็จริงๆพอโตขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความทุกข์มากกว่าตอนเด็กๆแล้วเราก็ทราบว่า พุทธศาสนาเนี่ยเป็นทางแห่งการพ้นทุกข์ฉะนั้นก็เริ่มอ่านหนังสือบ้างแล้วก็เริ่มไปวัดฟังเทศน์แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะลองมาปฏิบัติจริงจังคือหมายถึงว่าไปค้างแล้วก็ลองถือศีลแล้วก็ฟังเทศน์และปฏิบัตินั่งสมาธิเดินจงกรมเวลามีปัญหาเราจะได้นำ หลักคำสอนไปใช้ว่า เราจะใช้กับการแก้ปัญหาในชีวิตยังไงเวลามีปัญหา คือน่าจะเป็นชนโมกข์อันนั้นน่ะสุดยอดเลย คือเหมือนเป็นการรีทรีตแบบอื้อฮือล้างล้างล้างทุกอย่างให้ง่ายที่สุดเพราะว่า อันนั้นคือเขาจะปิดวาจานะคะแล้วก็ ถือศีลแปด แล้วก็นอนเป็นหมอนไม้อะ แล้วก็ ตื่นขึ้นมาประมาณ ตี 3:30ออกมาสวดมนต์ แล้วก็มี เต้นโยคะตอนเช้าแล้วก็มีนั่งสมาธิฝึกการฟังแล้วก็ฟังเทศน์แล้วก็ฝึกนั่งสมาธิสลับอย่างเงี้ย แล้วมันทำเป็นแบบเป็นอาทิตย์ แล้วหมิวว่าตรงนั้นตอนนั้นเนี่ยโอ้โฮสุดยอดแล้วอะพอกลับออกมานี่รู้สึกว่าโอ้โฮ ดีที่ได้ไป ปีที่แล้วก็พาคุณแม่เข้าวัดเป็นครั้งแรกที่ไปนั่งสมาธิจริงจังนะคะ แล้วก็ส่วน ก้องเนี่ยเขาเคยบวชมาแล้วพรรษาหนึ่งฉะนั้นการที่เขามาสวดมนต์ทุกวันในปัจจุบันเนี้ยมันก็ทำให้เขามีสมาธิและทำให้เขาใจเย็นขึ้นและเราก็รู้สึกว่าบางทีเราก็รู้สึก ถ้าอะไรที่มันไม่ถูกใจกันเราก็พยายามมองแล้วก็ปล่อยวางแล้วก็ให้อภัยกันแต่มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกวันบางวันเราก็ยังมีอารมณ์ขุ่นมัวโมโหหรืออะไรอีกฉะนั้นพอเมื่อวันนั้นอย่างน้อยเราเคย มาปฏิบัติเคยฟังเทศน์ฟังธรรมเคยอ่านหนังสือธรรมะบางทีมันก็ช่วยเราได้เหมือนกัน ดีกว่าไม่ทำเลยถ้าไม่ทำเลยเนี่ย มันจะไม่เข้าใจกันทั้งคู่น่ะคือมันก็จะใจร้อนทั้งคู่แต่เนี่ยเราอยากให้ครอบครัวเราดีเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองเราก็ต้องไปปฏิบัติบ้างและเขาก็ต้องไปปฏิบัติเหมือนกัน มันมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับครอบครัว มีค่ามีประโยชน์ที่สุด เป็นสมบัติที่ดีที่สุดเลยอะถ้าจะให้ลูกปฏิบัติฝึกปฏิบัติหรือครอบครัวพาไปวัดหรือให้เขาฟังเทศน์ พาไปตักบาตรหรืออะไรที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาหรือว่าตรงนั้นไม่ว่าจะทำเล็กทำใหญ่ ก็ได้ความสุขความเบิกบานนะคะ ก็ ไม่ใช่ว่าจะมีตลอดบางทีมันก็ยังไปเจอเรื่องราวมากมายแต่ก็พอจะรู้นิดหน่อย ว่าจะทำยังไง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆปรับปรุงไป